เราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับวันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญก็มากันหลากหลาย ทุกวงการอาชีพเลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากนักกฎหมายท่านหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเอาตัวเองเข้ามาพิสูจน์ในเรื่องของความจริงนะครับและหลังจากที่เข้ามาพิสูจน์ความจริงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการทำงานหรือว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับและต้องบอกว่าตอนนี้เป็นทนายแก้ต่างให้กับพระพุทธศาสนาครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับพบกับคุณธัชนนท์พรใบหยกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณธัชนนท์พรใบหยกหรือว่าทนายแบงค์คุ้นเคยชื่อนี้กันดีนะคะปัจจุบันเป็นทนายความ
ครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทใบหยกลอจำกัดค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณทนายแบงค์
ครับ
นะครับว่าผูกพันกับพุทธศาสนาอย่างไรภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับเล่าประวัติคร่าวๆ
ใช่ค่ะ
ก็ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะฮะ
ครับ ครับ
เกิดในครอบครัวคนจีนคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจีนเลย
ค่ะ
เรื่องวัดวาอารามเนี่ยแทบไม่ได้เข้า <laughs> คือเข้าก็คือโรงเจวัด
อืม
ไหว้เจ้า
จีนเนี่ยไหว้เจ้าเป็นอย่างนั้นเลยครับก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ผูกพันกับเรื่องขอ
ครับ ครับ พระพุทธศาสนา
งพุทธศาสนาเท่าไหร่นี้พูดตรงๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าวัดครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นน่ะผมเรียนอยู่รามคำแหง
ค่ะ
โอ้
นะครับ คณะนิติศาสตร์นี่แหละ
ครับ
แล้วก็
คือตั้งใจเลยใช่ไหมคะว่าตอนเรียนนิติศาสตร์จะต้องเป็นทนายความ ตอนนั้นตั้ง
ใช่จริงๆตอนนั้นใช่เลยคือมีเป้าหมายมาตั้งแต่ตอนเรียนม.ปลายแล้ว
อืม
คือเห็นใครเป็นไอดอลยังไงคะหรือว่า
ว่า
ครอบครัว
ครอบครัวเนี่ยคุณแม่ชอบพูดอยู่บ่อยๆว่าโดนคนอื่นเขาโกง
ใครเป็นมาก่อน ว่า อ๋อ
จ <laughs> ริงๆ
<laughs> คือ
ค่ะ
คือโดนคนอื่นเขาโกงเราก็ อาชีพอะไรนะที่มันทำให้แบบถ้าความหมายแรกนะคืออาชีพอะไรที่ทำให้ได้เงินมาก
อืม
ตอนนั้นคิดแค่นี้เลย
ครับ
นะครับพี่สาวก็ไล่ให้ฟังว่ามีหมอมีวิศวะสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทนายความเราก็มานั่งคิดแล้วสมองอย่างเราจะไปเป็นหมอไปวิศวะมันไม่ได้หรอก
อืม
ค่ะ
อืม
ไปเรียนนิติศาสตร์ดีกว่า
ครับ
แล้วก็นึกในใจว่าเรียนนิติศาสตร์อะไรที่ คนเขาจะยอมรับกัน
ค่ะ
เราก็เลยไปเลือกเรียนนิติศาสตร์รามนะครับ
อืม
อืม
ตอนนั้นที่ว่าที่บ้านหัวชนฝาเลย
ครับ
ที่เขาหัวชนฝาพอดูสภาพแล้วเนี่ย ไม่น่าจะรอด
อื
อืมเพราะโดยรูปแบบของการเรียนการสอนด้วยไม่ได้เรียนในห้องเรียน
ม
คุณแม่กับพี่สาวเนี่ยดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตมากกว่า
ที่แบบ ใกล้ชิด อ๋
อ๋อคือแซ่บ
อ
แซ่บ
พอตัว <laughs> ศีลพร่องทุกข้อไหมคะ
แซ่บมากเลยทุกข้อไหมเหรอ
อ่า
ศีลมี5ข้อ
เอาก็ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียง
บางวันก็หมดเลย
อ้าวแล้วทำไมถึงเขาถึงแบบ
อืม
มองเราเป็นอย่างนั้นว่าเรา ไม่สามารถที่จะจบเรียนจบได้ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
คือเขาคงมองว่าเราหัวทึบมั้ยหัวทึบแล้วก็เป็นคน
ค่ะ
เขาเรียกไม่ทึบหรอกแม่เป็นคนบอกเสมอว่าเราฉลาด
เราเป็นคนฉลาด
อืม
อืม
สาเหตุที่ชีวิตเป็นอย่างนั้นนะ
แวดล้อมไหมคะ
คบคนพาล
อืม
อ๋อ
ได้เพื่อนไม่ดี
สรุปนะณปัจจุบันนี้ก็คือ
ก็คือเราอยู่ใน
สรุปเลยคือมีเพื่อนไม่ดี
ก็คืออยู่ในกลุ่ม
อ่า
คบคนพาล
เพื่อนที่พากันไปในทาง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เดียวกันอย่างนั้น
อืม
ใช่ถูกต้อง
อืม
เรียนจบม.6 ปุ๊บอิสระ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรียนรามอีกโอ้ยอิสระมาก
อยู่บ้านไหมครับหรือว่าไปอยู่หอกับเพื่อน
อยู่บ้านครับอยู่
อยู่บ้าน
อืม
บ้านบ้านเหมือนโรงแรมเลยตรง
ค่ะ
เออ
ๆวันๆเนี่ยกลับมานอนเจอ
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยเห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
ไม่เห็นก็เยอะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ที่ไม่เห็นก็เยอะเรื่องไม่ดีเราไม่ทำที่บ้านเนี่ย
อ่
อืม
เราก็แต่ว่าแม่รู้แม่
า
ค่ะ
ครับ
เสียใจนะแม่เขา
อืมอืม
ค่ะ
เสียใจ ทุกศุกร์เสาร์เมาไม่เคยขาด
อืม
อืมแต่ความตั้งใจเราก็อยาก
พี่น้องกี่ พี่น้องกี่คนฮะ
5 คนครับผมเป็นคนที่
ครับ
ค่ะ
4
เป็นคนที่สี่
อืม
เป็นคนที่เก๊กซิมที่สุดเลยแม่
ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ดูไม่น่ารอดไงดูเกเร
โอ้ ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนฮะ
ผู้หญิง 2ผู้หญิง3 คนผู้ชาย2
เป็นพี่เรา
เป็นพี่สาว3 คน
ผมเป็นพี่สองคน
แล้วผมเป็นคนที่4แล้วก็มีน้องชาย
โอ้ เพราะแสดงว่าแบบเรานี่เป็นรอคอยของตระกูลเลย
ถูกต้องถูกต้องเป็นลูกชายคนแรก
เป็นลูกชายคนแรกของตระกูล
อืม
เป็นลูกชายคนแรก
ของ
แต่เราก็
ของ
ที่บ้าน
ตั้งใจ
นามสกุลด้วย
ของนามสกุลด้วย
แต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะเรียนนิติศาสตร์แต่เราก็ประพฤติตัวอย่างนี้แล้วเราเรียนได้ยังไงคือจบได้ยังไงหรือว่ามันผ่านพ้น
ใช่ มันคือการท้าทายตัวเองว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม ค่ะ
นะครับมันเหมือนเด็กฝันน่ะที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากจะมีเงิน
ค่ะ อา ค่ะ
มาให้พ่อแม่เชยชมตอนนั้นไม่คิดด้วยนะว่าจะมีเงินมาเลี้ยงพ่อแม่
ค่ะ
โอ้
คิดแค่ว่าจะมีเงินมาให้พ่อแม่ได้ดูว่าเราเนี่ย
อา
อืม
ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ
แต่เที่ยวเราก็เที่ยว
เที่ยวก็เที่ยว
เกเรก็เกเร
ใช่วัดก็
อา
แล้วจริงๆที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วด้วยไหมฮะ
ไม่เข้า พ่อแม่ค้าขายครับ
ค่ะ
ค้าขาย
ค้าขายผลไม้ไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โตเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ พอมาเรียนรามเนี่ย ก็เป็นแบบนั้นเลยนะสภาพ
ค่ะ กี่ปีคะที่เป็นอย่างนั้น
กี่ปีจบ
ปีเดียวเองอ๋อ ผมเรียน4
ที่เกเร
ปีนะเกเรอยู่ปีเกเร
ที่เกเร
เกเรแบบ
อยู่ประมาณ
ปีหนึ่ง
จริงๆเกเรมาก่อนหน้านี้แล้ว
ตั้งแต่มัธยม
อืมอืม
ใช่แต่ว่าเกเรแบบออกฤทธิ์เลยอ่ะ
ปลายว่างั้นเถอะ อืม
อืม
ก็ตอนที่จบม.6 แล้วชีวิตมหาลัยมันอิสระ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้งานนี้สนุกเลยชีวิต
ฟินเลย
เต็มที่เลย
สบายมากเลย
<chuckles> ค่ะ
สบายมากกับเรื่องแต่ละเรื่องเลย
แล้วจุดเปลี่ยนวกกลับเข้ามาได้ยังไง
เข้าวัด
ก็ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยไหมคะจุดเปลี่ยน
ยังอยู่ครับ
อา
เรียนปีหนึ่งเนี่ย มีเพื่อนใหม่แต่เรายังคบเพื่อนเลวอยู่ที่
ค่ะ อืม
อ่า
บ้าน
<chuckles> ยังคบต่อเนื่อง
เดี๋ยวเขาดูรายการเราอยู่
<chuckles> อดีตอันนี้คืออดีตนะคะ
เออ
ไม่รู้เพื่อนจะนั่งฟังอยู่บ้างไหมมันคงไม่มีหรอกเพราะทุกวันนี้แต่ละคน
ไม่เป็นไรค่ะแต่ปัจจุบันทนายแบงก์ก็จะเป็นต้นแบบให้แล้วณวันนี้ที่มาเปิดเผย
เออ อ่ะหนึ่งปีผ่านไปแล้ว ได้กัลยาณมิตรถูกไหมฮะ
ยังไม่ทันครบปีก่อน
ค่ะ
อ่า
พอขึ้นมหาลัยได้ปีแรกเนี่ยเทอมแรกตอนนั้นเรียนแล้วมันผ่านบ้าง
ผ่านบ้าง
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราพิสูจน์ตัวเองได้นะ
อืม อืมอืม
พอเข้าเทอม2เนี่ยมันตกเรียบเลยลงไปเหอะ8ตัวตกไม่เหลือเลยฮะ
ค่ะ
เขาเรียกล้างบอร์ดอะที่ราม
เพราะว่าเพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเที่ยวเต็มที่
ศุกร์เสาร์ที่เที่ยวกินเหล้าตลอด
คุณพ่อคุณแม่
อ่า
กับเพื่อน
รู้แล้วเป็นยังไงบ้างคะตก
เขาเอือมนะ
อ๋อ
เขาเอือมนะแต่แม่เสียใจนะแม่เสียใจ
อืม
อืม
จริงๆจนครั้งหนึ่งเนี่ยเราเมากลับบ้าน
ค่ะ
เมาแบบ เพื่อนแบกมาบ้านอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เปิดประตูพ่อมาเปิดประตูเข้าบ้านให้พ่อก็ด่าด่าแบบคนจีนแก่ๆก็
ค่ะ
ครับ
ด่า ด่าเราก็ไม่สนใจ
อืม
เราก็เดินขึ้นบ้านอาบน้ำด้วยนะ
ค่ะ
ยังอาบน้ำรู้เรื่องนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
อาบน้ำเสร็จปุ๊บนอนแล้วมาอ้วก
อืม
คือมันเมาค้างมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาอ้วกอ้วกจนเส้นเลือดในตาแตก
ว้ายแสดงว่ามันรุนแรงมาก
โอ้
แรงมากเส้นเลือดในตาแตกคือสีตาขาวผมอ่ะ
คุณแม่ก็เห็น
สีแดงเลย
เป็นสีแดงหมดเลย
คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพนั้นไหมคะ
เห็นตอนเช้า
อืม
แม่เสียใจมากแม่แบบแม่ร้องไห้เลยว่าแบบทำไมแบบเรา
อืม
ทำไมได้ขนาดนี้อืม
ได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเราก็รู้สึกนะสะอึกใจเหมือนกันนะแต่ว่า
ค่ะ
มันเราไม่รู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยมันเลวตรงไหนวะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆคิดอย่างนั้นเลย
ก็ไปกับเพื่อนเพื่อนเขาก็เป็นเนี่ยก็ไม่เห็น
เพื่อน
อืม
อะไร
เขาก็เป็น
เหมือนเป็นเรื่องปกติ
เออ
ใช่
ครับ
อืม
คือไอ้ความปกติคือเพื่อนมันก็เป็นแบบนี้กับพ่อแม่ปกติเรา
ค่ะ
อ่าอ่าเราว่าเป็นปกติ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันปกติเนี่ยมันพิษคนพาลจริง
อืม ค่ะ
อ่า
ๆจนเพื่อนเนี่ยที่เรียนด้วยกันที่รามคำแหงเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ได้สนิทกันหรอก
ครับ
นะครับเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนสนุกสนานคือเป็นคนแบบเล่นสันทนาการได้
ค่ะ
นะครับเพื่อนกลับมาจาก ธรรมทายาทหญิงก่อน
อืม
กลับมาแล้วเขาก็เหมือนกับ
อืม
หลวงพี่เขาชวนตั้งกลุ่ม
ครับ
ชื่อ YWC
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่จะทำงานร่วมกับชมรมพุทธนะ
ค่ะ
ครับ
ที่รามคำแหงเป็นผู้หญิงหมดเลยนี่เขาเห็นว่าเราอ่ะเป็นคนเล่น
ค่ะ
entertain
entertain เขาเลยจะ
อืม
อืม
ชวนเรามาทำสันทนาการให้กลุ่ม
ค่ะ
ครับ
แต่สภาพเราตอนนั้นน่ะมันไม่น่าเข้า
ค่ะ
อืม
เพื่อนพามาเขาเห็นแค่ว่าเรามีความสามารถในการเล่นเท่านั้นเองคือมันสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรมันหล่อหลอมได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
หล่อหลอมคนให้อยู่ในกลุ่มได้อย่างเงี้ย
อ่า
พอมาเจอหลวงพี่ เหมือนผมเหมือนตัวประหลาดอะ
<chuckles>
คือเข้ามาแล้วมันประหลาดมากคือแทบไม่มีใครเอา
ค่ะ ส่วนไหนบ้างที่เราคิดว่าเราประหลาด
ว่า เนี่ย ตั้งแต่การแต่งตัวเลยครับ
อืม
ตั้งแต่การตัวการพูดจาห่ามมากนะไม่ใช่แบบเหมือนวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
<laughs> นี่วันนี้ยังแค่ได้เสียงดังฟังชัดนะ
ค่ะ
อ่า
ตอนนั้นนะคือห่ามเลยจริงๆ
ห้าม
อืม
คือแบบ
เลย
ไม่ดีอ่ะ
ครับ
พูดจาไม่ค่อยดีแล้วเรื่องคำหยาบคายมีตลอด
ครับ อ่า
อืม
ไม่ต้องเสนอตัวอย่าง
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็น
<chuckles>
<laughs> มีคำหยาบตลอด
ไร
พอเข้าใจได้
แล้วแต่งตัวเนี่ย
ก็คือไม่สุภาพไม่
สภาพ
ยีน
เรียบร้อย
ยีนรองเท้าแตะเสื้อ
ยีนเท้าแตะอ่า
ค่ะ
ยืด
เสื้อยืด
ผมทรงผมไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
อาติด
อ่า
ยาวถึงหลังเลย
ตามใจฉันค่ะ
ไม่เคยตัดผมเลย
ครับ
อืม
ผมยาวเฟื้อย พอมาเข้าวัดเขาก็เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมงานบุญ
ค่ะ
อืม
นะครับหลวงพี่ก็ เนี่ยเหรอคนที่มาเล่น
มาเล่นสันทนาการกับเด็ก
อา <chuckles>
ใช่ใช่ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปกิจกรรมรับน้องเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราเล่นด้วยแล้วเราก็โดนรับน้องด้วยซึ่ง
ค่ะ
อืม
กิจกรรมรับน้องของวัดเราเนี่ย ก็คือเราต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเรา
อ่า
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่เหมือนพี่เลี้ยงเลยไง
ค่ะ
ครับ
คือเราเป็นคน มาฝึกนิสัยอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบดูเหมือนน้องนะเรามาแค่เรามาเล่นกิจกรรมอย่างเดียวเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็แอบเคืองนะแล้วเราถามใครเราคุยกับใครคือด้วยความที่เราประหลาดไงเข้ามาแล้วว่าประหลาดไงก็เหมือนกับไม่มีใครเอาอ่ะเรา
ครับ
ค่ะ
เขาก็ถอยตัวออกห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
จริงๆ
เหมือนเขากลัวเราด้วย
เราก็แบบ เขากลัวเราด้วย
เขาก็กลัวไม่อยากเราจะคุยกับ
ค่ะ
แล้วเราผู้ชายไงแล้วในกลุ่มก็ผู้หญิงก็เยอะ
เรา อ่า ก็มีผู้หญิงอย่างนั้นอ่า
อืม
ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เยอะเขาก็ยึดติดตัวห่างแล้วเราไม่เข้าใจ
ค่ะ
อ่าอ่า
เราก็ แต่เราก็มีความรู้สึก
อ่าแล้วเพื่อนที่ชวนเรามาล่ะ
เขาก็ผู้หญิงเหมือนกันเขาก็
ก็นั่นสิก็
อ๋อ
มีโทรมาคุย
อ่
ค่ะ
เขาพยา
า
ค่ะ
ยามรักษาเรานะเพื่อนคนนี้
อ่าอ่า
ต้องบอกว่าเขาอดทนกับเรามากเขาอดทนกับผมมากเลย
อืมถือว่าเป็นกัลยาณมิตรให้กับเราเลยแหละ
ครับ
สุดๆอ่ะผมไม่เคยลืมเขาเลย
ครั้งแรกอืมชื่อคุณอะไรคะ
อืม
คุณแดงวนิดาหรือฤทธี
อืมค่ะ
<laughs> ไม่เคยลืมเลยเขาเป็นคนที่อดทนมากแล้วก็
ครับ
เวลาที่แบบว่าเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะจับความรู้สึกเราได้
อืม อืม
เขาก็จะมีโทรมาคุย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกมาวัดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามาวัดเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่สามารถดูแลเราได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันเหมือนกับเขาก็มีหน้าที่ของเขาอ่ะเขา
ค่ะ
อ่า
เป็นอาสาสมัครแล้วด้วยความที่เรามาเราไม่มีหน้าที่ไง
อืม ค่ะ
เราก็มาแล้วเราก็เทงเติ้ง
อ่า
อืม
จนเราได้สังกัด ยุวชนต้อนรับ
ค่ะ
อืม
ที่พาน้องๆไปต้อนรับหลวงพ่อนะ
ครับครับ
อืม
พี่ผู้ประสานงานเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นต้นแบบ
ค่ะ
อืม
เขาพูดอยู่ตลอดว่าเป็นต้นแบบเป็นยังไง
อืม
มันก็ค้านในใจนะต้นแบบ มันคืออะไร
ค่ะ
เออเออ
ต้นแบบแล้วมันต้องทำตัวยังไง
เราต้องทำอะไรบ้าง
อา
มันต้องทำอะไรบ้างวะ
ค่ะ
<laughs>
ต้องอะไรบ้าง
เออเออ
หลวงพี่บีนะ
ค่ะ
แกก็บอกว่า ไปปฏิบัติธรรมไหมไปพนาวัดก็ไปขอหลวง
อืม
อ่า
พี่หลวงพี่ก็บอกไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัด
ครับ อืม
นั่นแหละจุดเปลี่ยนเรื่องความคิด
อ
อ
พนาวัดื
ืม
ม 7วันนะคะ
7 วันกลับมาชอบการนั่งสมาธิ
อืม ค่ะ
อ่า
มันสงบ
ค่ะ
แล้วก็
และจากคนที่ไม่เคยนั่งเลยนั่งครั้งแรกแล้ว
นั่งทุกวัน
เป็นยังไงคือความรู้สึกณตอนนั้นคือมันไม่เคยนั่งอะแล้วต้องมานั่งนานๆแล้วต้องมาอยู่ในบรรยากาศของคนที่ปฏิบัติธรรม
ไม่ทรมานนะ
อืม
กับรู้สึกสบาย
อืม
กับรู้สึกว่ามันดีนะมันสงบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับมาบ้านก็ยังติดความรู้สึกชอบ
อ่า
อืม
การนั่งสมาธิแล้วก็นั่งทุกวัน
ค่ะ
ถ้าเราไปที่นู่นพนาวัฒน์ทันทีที่ไปถึงเชียงใหม่ไปพนาวัฒน์ วันแรกๆก็ยังปรับไม่ได้อยู่แล้วล่ะ จะปรับได้วันไหนวันที่สองวันที่สามหรือปรับได้เลยตั้งแต่วันแรก
จริงๆไปถึงก็
ปรับไปตามเขาเลย
ปรับไปเลยเอาถ้าให้พูดตรงๆผมมีความรู้สึกว่าเรา
ค่ะ
ตอนเข้าวัดมาเนี่ยเรา
ครับ
อืม
แปลกอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่แคร์กับการไม่มีเพื่อน
ค่อยๆปรับ
ค่ะ
อ่า
เราอยู่ของเราเองได้
อา
เราไม่ได้แคร์ใครตอนนั้นนะพูดจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้แคร์ใครเลยเพราะฉะนั้นน่ะเขาทำอะไรเราก็ทำตามมี
ค่ะ
อืม
อืม
แค่นั้นเอง
อ่าอ่า
ค่ะ
มีแค่นั้นแล้วก็ชอบ
และใจเราไม่อยากไม่คิดถึงเพื่อนกลุ่มนั้นแล้วเหรอ
ไม่คิด ตอนนั้นไม่คิดเลย
คือลืมไปเลย
เออจริงใช่ใช่
ที่เราจะต้องออกไปเที่ยวไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปอะไรกันคือลืมโดยอัตโนมัติเลย
ลืมไปเลย ลืมไปเลยใช่ใช่
เออเออ
แต่ว่ามันก็มีมันยังมีความรู้สึกจางๆอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
คือวันที่แม่ร้องไห้วันที่เราอ้วกจนตาแตกอ่ะ
คือเรานึกถึง
อ่าอ่า
วันนั้นน่ะมันอยู่ในหัวตลอด
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
เออ
ค่ะ
มันเตือนใจเราดีนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เราก็นั่งสมาธิแล้วก็ ตอนที่อยู่พนาวัดแหละคิดแหละว่า เอาวะ
อืม
เลิกเราต้องหาเหตุผลเลิก
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ไอหาเหตุผลเลิกมันก็เขิน เขินพ่อเขินแม่เราทำตัวแบบนั้นมาอยู่ดีเราจะแบบหักดิบเลิกเลยอย่างเงี้ยเอ๊ะมันเขินนะมันต้องมีอะไรสักอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
คือฟังพระอาจารย์อะไรยังไงหรือเปล่าที่พนาวัฒน์มันเลยนึกอะไรขึ้นมาได้นะตอน
ปะ โอ้โห
เพราะว่าเราต้องนั่งปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ด้วย
อ่า
ที่พนาวัฒน์ถูกต้อง
อย่างเรื่องพระคุณแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
คือเรื่องพระคุณแม่เนี่ย ผมฟังแล้วผมก็อินนะ
ค่ะ
อ่า
แต่แบบไม่ได้แบบอิน ลึกอะไรขนาดเพราะว่าครอบครัวบ้านผมเนี่ย
ค่ะ
คือด้วยความที่เป็นครอบครัวคนจีนอะเรื่องอะไรพวกนี้
ก็
มันไม่ดีเยอะมาก
คุณพ่อคุณแม่ก็จะทำมาหากินเราก็เหมือนกับดูแลตัวกันเอง
ค่ะ
ต่างคนต่างดูแลตัวเองอะไรไปอย่างนี้มากกว่าแต่ว่า
ค่ะ
แต่ก็อิน
แต่ก็อินระดับ
แล้วก็
พอฟัง
หนึ่ง
ภาพของความที่เราเมาจนตาแตกแล้วแม่ร้องไห้ยังอยู่ในใจ
แม่ร้องไห้หลวงพี่ท่านบอกว่า
ค่ะ
ใครทำให้แม่ร้องไห้เนี่ยมันบาปหนักนะ
อืม
โอ้
บาปหนักมาก
เนี่ยแหละจี๊ดตรงนี้
โดน
นั่นแหละมันเจ็บตรงนั้นแหละเราก็เลยมีความรู้สึก
แหละจี๊ดตรงนี้แหละเออ
เรานี่ <chuckles> ค่ะ
ต้อง เปลี่ยนต้องเปลี่ยนอย่าทำให้ตัวเองเขินอายแ
อืม
อืม
ต่ว่าจะไม่ให้ตัวเองเขินอายหาเหตุผลหน่อยเว้ย
ค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าก็ได้เหตุผลบนนั้นแหละ
ครับ
ว่า เราจะเอาพนาวัฒน์เนี่ยนะเป็นจุดเปลี่ยน
อื
อ่า
ม
พอลงมาก็ เลิกคบเพื่อน
อืม
อืม
แล้วมันแปลกดีนะมันเลิกง่ายมากเลย
ค่ะ
แค่ไม่ไปกับมัน 2-3 ครั้งแหละ
อ่าอ่า
อา
มันก็ไม่ชวนเราอีก
ครับ
อืม
มันก็ทิ้งเราไป
ครับ
งานนี้นะ <laughs> แล้วบรรยากาศเรายังขำตัวเองอยู่มาวัดเนี่ยสภาพยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ
เพื่อนที่วัดเนี่ยไม่ค่อยมี
ค่ะ
กลับไปบ้าน เพื่อนไม่ชวนกินเหล้าเราก็ไม่มีเพื่อนอีก
อืม <chuckles>
เอาเวลาที่เหลือ
เอาว่ากูอยู่ของกูคนเดียว
<laughs> ค่ะ
มันอยู่คนเดียว
เออ
แล้วมันได้นั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ้ยมันก็ดีนะแล้วผมก็จะมีแบบจุดแล้วก็มีตำแหน่งที่ตัวเองชอบนั่งคือมันนั่งแล้วมันสบายที่สุด
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็เลยนั่งทุกวันแล้ว
บอกเป็นวิทยาทานนิดนึงจุดและตำแหน่งที่เราชอบนั่งคือตรงไหนยังไง
มันเอานิสัยเราเป็นตัวตั้งก่อน
อ๋อ
อืม
ว่าเราชอบแบบไหนคือผมไม่ชอบที่ร้อน
ค่ะ
อืม
อืม
เราไม่ชอบที่แข็ง
ค่ะ
ผมก็จะนั่งบนที่นอน
อืม
อืม
นะครับแล้วนั่งไงไม่ให้ง่วง
ค่ะ
เราก็เอาหมอนน่ะ เอาผ้าห่มอะไรเงี้ยมารองก้น
ค่ะ อา
ให้ตัวมันสูง
อืม
แล้วก็เอาพัดลมจ่อหน้า
ค่ะ
อืม
พัดลมจ่อหน้ามันจะ
ไม่แข็งแล้วก็เย็น
เย็น
มันก็เย็น
อ่า
สบาย
คือความเย็นของพัดลมมันไม่มีหรอกแต่ว่าความรู้สึกของลมเวลามันปะทะร่างกายมันทำให้สบาย
อืม
อืม
แล้วมันนั่งได้นาน
อืม
ช่วงแรกๆเลยอ่ะนั่งก็ ช่วงนั่งที่บ้านแรกก็ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะตอน
ค่ะ
อืม
นั้นน่ะ
อืม
อืม
คือมันมีความรู้สึกชอบสนุกกับการนั่งสมาธิ
ค่ะ
ครับ
จนช่วงหลังๆเนี่ยนั่งยาวเป็นชั่วโมงเลย
ค่ะ
นั่งจนไม่ได้กินข้าวเย็น
โอ
อืม้
แล้วแม่ก็มาบอกว่าลือทำอะไรของลือแต่แม่ไม่กล้าว่าเยอะนะเพราะตอนนั้นเราปรับตัวเองแล้ว
อา ค่ะ อืม
อา
แม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
แม่ก็เริ่มกำลังเริ่มคิดว่ามามีแต่สิ่งที่ดีแล้ว
มันดีแล้ว
อาแต่อยากรู้ว่า
อา
ให้มันนั่งสมาธิดีกว่ามันไปกินเหล้า
มัน คืออะไรกำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อา อา
คนจีนเขาซีเรียสเรื่องกินข้าวร่วมกัน
อ๋
อาๆๆ
อ
กินข้าวบนโต๊ะเขาก็จะแบบ เราก็ไม่ได้สนใจ
พอถึงเวลาก็จะต้องมารับประทานอาหารร่วมกันอืม
ใช่ใช่อ่ะเราก็เราก็กินทานข้าวเสร็จเราก็เริ่มปรับงานเนี้ยเชื่อแม่
เออ
<laughs> เชื่อแม่ง่ายขึ้นพอแม่
อืม
ตำหนิครั้งนั้นน่ะเราก็เปลี่ยนเป็นเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเราจะนั่งธรรมะช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ครับ
เอาจริงมันว่างแล้วนะตอนนั้น
อา
ค่ะ
น่ะคือชีวิตเรียนมันว่างแล้วเพื่อนก็ไม่มีไง
ค่ะ
แล้วก็นั่งถ้ากลางวันเราอย่านั่งนานมากนั่งเอาแค่แบบรู้สึกดี
อืม
แล้วไปนั่งนานๆตอนกลางคืนก่อนนอนซึ่งมันไม่กระทบใครละแล้วมัน
อืมซึ่งก็ไม่เจอใคร
ค่ะ
มืดด้วย
อา
ก็เลยโอ้ยบาง เอาจริงๆยังไม่รู้ตัวเลยว่านั่งนานขนาดไหน
อืม
บางทีนั่งลืมหูลืมตามานั่ง 2-3 ทุ่มเนี่ยเข้านอนละ
ค่ะ
นั่งธรรมะรู้อีกทีดูตี 3ก็มี
โอ
ตี
้
อืม
4ก็มีคือมันนั่งยาวเลยมันนั่ง
ค่ะ
อาแสดงว่าผลมันก็ปฏิบัติธรรมได้ดีด้วย
สบาย ผลปฏิบัติธรรมดี
ใจมันนิ่งมันมีความสุข
มันไม่มีอะไรเลย
เออ
มันว่างมันมีความสุข
อืม
ไม่รู้ว่ามีจินตนาการไปเองเปล่านะบางทีมันก็
ค่ะ
เห็นดวงกลมใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเย็นสบาย
อา อืม
อืม
มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
ลืมเวลาลืมวันลืมคืนไปเลย
โอ้โห
แบบ
ลืมอากาศด้วยลืมสภาพแวดล้อมลืมพัดลม
อืม
อืม
มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันเหมือนกับว่าไม่รู้
ค่ะ
เคยไหมนะ เหมือน บรรยากาศดีกว่านั่งอยู่บนพนาวัดอะ
อา
ค่ะ
ทั้งที่นั่งอยู่บนเตียงกับพัดลมตัวเดียวที่บ้าน
ค่ะ
ครับ
มันบรรยากาศมันดีกว่า
เวลามันนิ่ง
พอไปเข้าถึง
มันดีมาก
แล้วอะนะคะ
สมาธิเข้าถึงสภาวะธรรมที่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อืม
มันดีขึ้น
มันดี
ค่ะ
มันดีแล้วมันดีไม่พอนะมันชอบ
อืม
พอชอบก็รัก
ค่ะ
พอกลายเป็นคนรักการนั่งสมาธิ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะนั่งอยู่ประมาณสักปีกว่า2 ปีได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เข้าฝันในฝันด้วย
ตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นเรียนปีเท่าไรคะปี 2
ยังเรียนอยู่ น่าจะเข้าปี 3แล้วนะ
ก็ปี 3
อ๋อ
น่าจะเข้าปี 3แล้วนะแล้วก็ช่วงนั้นน่ะด้วยความที่ เข้ามาวัดเนี่ยมาเจอฝันในฝันด้วย
ค่ะ
พี่เขาบังคับไปนั่งฟังกันนะเราก็ไม่ได้อยากเข้าหรอก
อ๋อ มาที่วัดพระธรรมกายเลยเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็ได้มาฟังเคสต่างๆ
คือคนรอบข้างเขาไม่ชอบเราก็จริงแต่เขาจะพยายามปรับเปลี่ยนเราให้ได้เหมือนกัน
<chuckles>
อาๆ
อืม
เขาก็จะให้เราทำทุกอย่างเท่าที่จะแบบว่า
ให้เราปรับไปืเหมือนเขา
ในเม่อเราสอนไม่ได้อะ
อา
อา
เราต้องสอนตัวเองได้ให้ได้อะเ
ค่ะ
ครับ
ขาก็จะ
ให้เราฟัง
นอกจากพนาวัดแล้วนะ
อืม
ให้ไปฟังฝันในฝันก็จะฟังหลวงพ่อวันแรกๆฟังแล้วฟังอะไรอะ
อืม ค่ะ เออ
เมื่อยด้วยร้อน
อืมๆ
ค่ะ
อีกอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
หลังๆนะไม่ต้องโทรตาม
อืม
วันศุกร์อะเลิกเรียนจากรามนะ
ครับ
นั่งรถมาวัดเอง
คนเดียวเลย
เออ
คนเดียว
อืม
ผมบอกแล้วอย่างที่ผมบอกผมมาผมไม่ได้ติดใครเลย
ค่ะ
เออ
มันที่ไม่ติดใครเป็นความโชคดีนะที่เราน่ารังเกียจ
อืม
<laughs> มันก็เลยแบบคนเขาไม่ค่อยอยากจะยุ่ง
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราแบบตัวคนเดียวได้
มีสมาธิ
ตัวคนเดียวได้อะต้องใช้คำนี้ว่าตัวคนเดียวได้เ
เออ
อืม
ราไม่ได้สนใจสังคมได้เราทำได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มาเนี่ยมาฟังฝันในฝันบางทีเราหิ้วเสื้อผ้ามาเราไม่มีที่นอนนะเราก็มานอนที่แผนกอะ
ค่ะ
อาสาสมัคร
อืม
ที่อาสาหมู่บ้านอาสาสมัครเนี้ย
ครับ
ค่ะ
คนอื่นเขามาเจอเราเขาก็งงเอ้ามาไงเอ้า
อืม
นึกในใจเอ้าทำไมกูมาไม่ได้
<laughs>
<laughs> ทำไมชอบถาม
แล้วเปลี่ยนลุคหรือยัง
ฮะ
จากผมยาวเสื้อยืดกางเกงยีน
ยังตอนนั้นยัง
ก็ยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
แม้มาวัดแล้วอะนะคะ
ทั้งที่แบบตอนนั้นปฏิบัติธรรมก็
มาแล้ว 3 ปี
ดีแล้ว
อา
ยังไม่เปลี่ยน
ก็ยังไม่เปลี่ยน
ใช่
ยังไม่เปลี่ยน
อืม
จนพระอาจารย์ประจำแผนกเปลี่ยน
ค่ะ
เป็นพระอาจารย์ชลาสายนันทิโย
ครับ
หลวงพี่รูปนี้ทำให้ผมเปลี่ยน
อืม
ท่านเนี่ยบอกว่าท่านเรียกผมมาเลยแบงค์ อยู่ยุวชนนะต้อนรับหลวงพ่อ ไม่คิดที่จะทำตัวให้เรียบร้อยหน่อยอ๋อหลวงพี่ผมไม่เรียบร้อยตรงไหนเนี่ยผมเผ้ายาวลุงลัง
อืม
การแต่งกายชุดอุบาสกก็ไม่ใส่ผมไม่มีตังค์ <laughs> ผมมีตังค์ซื้อชุดอุบาสก
<laughs> อืม
ตอนนั้นน่ะหลวงพี่ก็เลยมีโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาจะตัดชุดอุบาสกให้ถ้า
ค่ะ
อ่า
เราทำครบเงื่อนไข
ครับ
อืม
รักษาศีลแปด
ค่ะ
อืม
ทำทานทุกวัน
ครับ
นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง
อืม
อืม
ผมบอกเลยหลวงพี่3ข้อนี้ โคตรหมูเลย
นี่ผมทำมาแล้ว
<chuckles> เพราะนั่ง
เพราะเราทำอยู่
เออ
อืม
หลวงพี่บอกหลวงพี่ก็งงๆไม่มีใครเชื่อผมหรอกตอนนั้นน่ะไม่มีใครเชื่อจริง
เออเออ
เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแต่งตัว
ๆยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
ครับ
อะไร
ผมก็อ่ะรับ challenge มาเลย
ค่ะ
อ่า
เราทำแล้ว หลวงพี่บอกว่าห้ามโกหกตัวเองนะเพราะท่านจะมีสมุดมาให้ติ๊ก
โอ
อืม
ท่านทำทุกค้นในอาสาสมัครหมดเลยตอนนั้นของกอง
ก็ต้องทำ
ค่ะ
ปฏิ
อ่า
เหมือนกันบ้าน
ทำหมดเลยทุกคนทำหมดเราก็ทำ
ค่ะ
คือผมก็ตอนแรกก็ยังคิดว่าคนอื่นจะไม่เชื่อนะว่าผมโกหกหรือเปล่าผมไม่ได้โกหกจริงๆนะผมทำจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้คนอื่นเขาดู
อืม
จนหลวงพี่ก็อ่ะโอเคเชื่อ ท่านก็เลย มีชุดอุบาสกให้ทุกคน
ค่ะ
อ่า
โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่า
อืม
ก็เอาช่างเอาเชิงอะไรมาวัดตัวแล้วผมก็ได้ชุดอุบาสกผม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ชุดอุบาสกแล้วตอนนั้นนี่ก็เลยมาละความคิดมาละชุดอุบาสกเนี่ยนะ
ตัดผมไหมคะ
กับผมยาวเนี่ยมันไม่เข้ากันเลย
มันไม่เข้ากัน
อืม
ก็เลยตัดซะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังอาลัยผมอยู่
<laughs> ครั้งแรก
<laughs> ผมมันยาวถึงหลังเลยนะ
ค่ะ
โอ้
ยาวถึงหลังเลยคือผมรวบผมเป็นผู้หญิงได้เลยอะ
ค่ะ อืม
ก็เลยเหลือหางเต่า
ค่ะยังเหลืออีกเหรอคะ
หลวงพี่ก็ยังเหลือหน่อยนึง
<chuckles>
ตัดมาครั้งแรก พี่ที่แผนกยุวชนน่ะ พาขึ้นมาเดินบนกองปฏิสันถานข้างบนเอามาโชว์ตัวเลยว่าเราคิดดูว่า
โชว์ นี่
ถ้าไม่จอนจริงอ่ะมันไม่มีใครสนใจเราจริงไหม
ค่ะ <chuckles>
มีแต่คนดีใจที่ตัดผมผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นก็สนใจเราขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs>
จริงๆ
เหมือนทุกคน
<laughs> popular ขนาดนั้น
ประคับประคองมาไงแล้วเหมือนมีวันหนึ่งแล้วมันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
โอ้คนเขาดีใจกันหมด
ค่ะ
ครับ
เราก็ตกใจให้คนเขาสนใจเราขนาดนั้นเลย
คือณตอนนั้นเป็นซุปตาร์เลย
เออ
มันจะเรียกซุปตาได้หรือเปล่า
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
หลวงพี่เห็นปุ๊บเห็นผมตัดผมก็โบกมือเรียกเลยโบกแต่ไกลเลยฮะมานี่มานี่มานี่มาถึงปุ๊บผมก็กราบท่านท่านบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เออ
อืม
มาถึงปุ๊บจับผมบิดหัวเลยนี่ไงเห็นไหมกะแล้วว่ายังเหลือท่านรู้ทัน
<laughs> ยังเหลืออยู่
<laughs> ค่ะ
ยังเหลือท่านบอกเอาไงเอาไงจะให้สวดก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเป็นพิธี
เออเออ
อืม
เอาให้ท่านตัด
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานตัดผมนั่นแหละก็เลยได้ผมสั้นอะไรอย่างนั้นก็ผมสั้นมาตลอด
เออ ครับ
อืม
แล้วก็ แปลกดีนะผมเนี่ยพอตัดผมสั้นปุ๊บการแต่งกายมา
ค่ะ
อืม
มันมีความรู้สึกว่ามันตัดอะไรไปอ่ะมันทำ อะไรที่เราแบบ ยึดเอาไว้อะ
ค่ะ
อา
เราไปยึดถือมันอะพอเราตัดผมปุ๊บเราตัดหางเต่าออกปุ๊บ
ตัดออกจากใจ วาง
การเปลี่ยนการแต่งตัวก็เปลี่ยนตามไปด้วย
อื
อืม
ม
งั้นขออนุญาตมาถามเรื่องเรียนนิดหนึ่งอะพอเปลี่ยนตัวเองนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วผลการเรียนเป็นยังไงคะดีขึ้นไหม
เปลี่ยนเอง ดีขึ้นมากครับคือ ปี1เทอม2ผมตกหมดใช่ไหม
ค่ะ
พอขึ้นปี2เนี่ย เพื่อนชวนเข้าวัด เลยเริ่มนั่งสมาธิ
ค่ะ
อันเนี้ยเราไม่รู้ตัวจริงๆเรารู้ก็อีกทีเอ้ยทำไมมันผ่านทุกวิชาเลย
อืม
แล้วเรียนรามเนี่ยเราไม่สามารถสอบทุกวิชาได้เพราะเราอ่านหนังสือไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเลือกวิชาที่จะผ่าน
ค่ะ
ครับ
และเลือกวิชาที่จะตก
อืม
เอ้ยมันเสี่ยงนะเพราะมันจะทำให้ไม่จบเอาเพราะถ้า
อืม
ค่ะ
มันพลาดเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่จบเลยเพราะว่าเราวางแผนตกไปแล้ว
ค่ะ <chuckles>
แต่สิ่งที่มันประหลาดก็คือว่าจากคนตกล้างบอร์ดอ่ะ
อืม
ก็สอบวิชาไหนก็ผ่านวิชานั้น
นี่
ตกล้างบอร์ด <chuckles>
ตกล้างบอร์ด
สอบ
<chuckles>
เออ
ตอนนี้ก็กลายเป็นอยากตกวิชาไหนก็ตกอยากผ่านวิชาไหนก็ผ่าน
เออ
ก็เลยประคับประคองตัวเองมา
อืม
มีอยากตกวิชาไหนด้วยเหรอครับ
จนเรียนจบ
เลือกได้
อ่านไม่ทัน
อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
คือเราลง8ใช่ไหม
อา
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า8วิชาถ้าอ่านหมดอ่ะเราจะอ่านที่แต่ละวิชาได้นิดหน่อย
เราก็จะตกหมด อา
อืม
ผมก็เลยเอาเงี้ยเราไม่สอบ2เดี๋ยวไปสอบซ่อมเพราะ
ค่ะ
อา
นี้เพิ่มเวลามาเรียนอ่าน6วิชาดีกว่า
ค่ะ
ครับ
แล้วมันได้เวลามันสามารถอ่านได้มากขึ้นจำได้มากขึ้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันว่าเราต้องอ่านให้หมดนะ
อืม ค่ะ อืม
อืมก็จัดสรรเวลาจัดสรรอะไรต่างๆลงตัว
แล้ว ใช่แล้วผมจะเรียนไม่รู้นะว่าเด็กรามคนอื่นที่เขาจบนิติศาสตร์เขาเรียนเหมือนผมไหม
ค่ะ
ครับ
ผมกล้าพูดเลยนะว่าหนังสือรามทุกเล่มอะ ที่เป็นนิติศาสตร์ผมอ่านหมด
อืม
ครับ
จริงๆไม่เคยซื้อด้วย
ค่ะ
อืม
ยืมเขาเอา
ค่ะ
อืม
ยืมมาอ่านจนตัวเองเรียนจบทุกวันนี้ไม่มีหนังสืออยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ครับ
อืมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างงี้คุณพ่อคุณแม่
อืม
สัมผัสได้อะไรยังไงหรือบอกอะไรเราให้แบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงและรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ต้องบอก
อืม
แม่รู้
อืม
แม่เขาสัมผัสได้พ่อก็สัมผัสได้
ค่ะ
ผมมันได้นิสัยพ่อมาคือหาม
อืม
อืม
พ่อ ก็เห็นว่าเราแบบดีขึ้น
ค่ะ
เขาก็จะ คำดุคำด่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมี
อืม
การปฏิบัติตัวหรือการที่เขาดูแลเราเนี่ยมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราอยู่ครอบครัวเนี่ยมันก็มากขึ้นแม่เขาก็สบายใจมากขึ้นคือเราเห็นเลยว่าแม่สบายใจกับเรามาก
อืม ค่ะจากนั้นคุณแม่ไม่ร้องไห้อีกเลยเนาะ
ไม่มีละ
<chuckles>
ไม่มีเรื่องให้กลุ้มใจเรื่องไปเมาละ
<chuckles> ค่ะแล้วก็จบ
เราก็เรียนจบนิติศาสตร์
นิติศาสตร์รามคำแหง ค่ะ
จบนิติศาสตร์รามคำแหงก่อนจบนี่ก็ยังมีเรื่องอีกนะ
อืม ค่ะ
มีเรื่อง <laughs> คือผมอะเรียนจนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวจริงๆถ้าไม่ใช่ตัวเดียวมันจะจบเร็ว
ค่ะ
คือวิชา
กว่าเดิม กฎหมายอาญา2
ค่ะ
ซึ่งยากมาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
เป็นวิชาที่ยังงงอยู่ว่าตกได้ยังไง
อา
อืม
ไอ้วิชาที่ยากเราผ่านไอ้วิชาที่คนอื่นเขาผ่านกันทำไมเราตก
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็สอบเสร็จแล้วบวชเลยตอนนั้นน่ะ
อืม
อืม
ไม่ปรึกษาใครเลยด้วยไม่บอกพ่อแม่นิสัยเดิมเลยมีอะไรไม่ปรึกษาพ่อแม่
ค่ะ
ครับ
ทำเลยนะครับจะบวชอยู่อีกน่าจะประมาณพรุ่งนี้จะบวชแล้วบอกมา
อา
เดี๋ยวหวกจะบวชนะเรียกตัวเองหวกชื่อจีนเดี๋ยวหวกบวชนะบอกบวชเอากี่วันนะ
อืม
ตอนนั้นนึกขำในใจ
ค่ะ
บวชธรรมทายาทอ่ะฤดูร้อนอย่าถามว่ากี่วันก็บวชเป็นเดือน
อืม
อ่า
แม่ก็ตกใจบวชเป็นเดือนเลยเหรอบอกบวชเป็นเดือนเลยเดี๋ยวป้ากับม้าไปวันตัดปลอยผมด้วยนะ
อืม
ผมกับพ่อเนี่ย ด้วยความที่แบบนิสัยมันแรงทั้งคู่
ครับ
ค่ะ
ทะเลาะกัน ไม่ค่อยได้คุย
ค่ะ
ถึงขนาดกับบางเดือนน่ะ ทั้งเดือนน่ะไม่คุยกันเลยก็มี
อืม
อืม
แต่ตอนที่บอกว่าจะบวชปุ๊บ แม่ก็งงทุกคนในบ้านงงหมดเพราะเราบอกโต๊ะอาหารเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วเราวันรุ่งขึ้นเราก็หายไปจากชีวิตพวกเขาแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็จะบอกวันไว้ก่อนว่าจะมีวันไหนวันตัดปลอยผม ผมกำชับให้พ่อมาให้ได้นะ
อืม
เพราะมันจะเป็นการแก้เขิน
ค่ะ
จะบวชแล้วนะจะกราบขอเข้ามา
<laughs>
อ๋อ
เออเออ
<laughs> วันนั้นก็เลยพอคุณพ่อคุณแม่มาก็เลยขอเก้าอี้พระอาจารย์มาให้พ่อแม่มานั่งแล้วก็กราบเท้าท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่บ้านน้ำตาแตกเลย
โอ้
ค่ะ
เพราะว่า
มากันครบเลยไหมฮะ
มาครบครับ
มากันครบเลย
อืม
ไม่มีใครเชื่อว่า เราจะทำได้
จะบวช
จะมีวันนี้
อืม
คือจะบวชจะกราบเท้าพ่อแม่ไม่มีใครเชื่อเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมาวัดกับ เลิกคบคนพาลแล้วก็นั่งสมาธิ
อืม อืม
ครับ
มันก็พาตัวเองมาได้
อืมโอ้โหเริ่ม
ค่ะ นี่แค่เบรกแรกเข้มข้นมากๆเลย
เบิกแรกนี่เข้มข้นมากๆเลย
ค่ะ
นะครับพี่บอกว่าตอนต่อเนี่ยนะฮะจะมีอะไรเกิดขึ้นโยมพ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับน้ำตาแตกในวันที่ขอขมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วที่บอกว่าเรียนสอบตัวสุดท้ายแล้วเข้ามาตัดสินใจบวชเลยผลเป็นยังไงนะครับสำหรับวิชาที่บอกว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
สอบไม่ผ่านมาตลอดนานนะครับแล้วจนมาปฏิบัติธรรมมาตัดสินใจบวชแล้วผลเป็นยังไงนะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของการมาเป็น ทนายแก้ต่างให้กับพระพุทธศาสนานะครับเกิดจากอะไรบ้างนะครับในเรื่องของตางๆนานาวุ่นวายนะครับแล้วก็
ค่ะ ผล่บุญ ความเชื่อมั่นในบุญ
เป็นพรีเซนเตอร์ของสื่อธรรมะด้วยนะครับ
ค่ะ
feedback เป็นยังไงติดตามกันช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
<chuckles> พักกันสักครู่ค่ะ
แล้วแต่ใจ ของเรา